Life ไทยสมุทรประกันชีวิตนนท์ ธนนท์ครับ
ที่เธอเคยจะไป ไม่ได้พ้นท้อเท่าไร เธอได้เป็นตา โลกไม่สวยงามแค่ไหน เธอที่คอยเธอฉันก็ไป ที่ได้ทุกอย่าง พอที่ฉันคู่ควรกับเธอ อยากอยู่ข้างเธอนานที่สุดดูแลกันใจฉันมากที่สุด รักคือพลังของชีวิตฉันไม่เข้าใจความหมาย อยากอยู่ข้างเธอนานที่สุดยังมีสิ่งที่ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธออีกเป็นมากมาย จะไม่เข้าใจสุดท้ายฉันก็ยังรักเธอ โอ้ รักคือพลังของชีวิต ถ้าฉันก็ยังรักเธอ สวัสดีครับ
เสียงดีเท่าไหร่ขอกรี๊ดให้กับนนท์ ธน
สวัสดี
นท์สวัสดีครับโอ้โห New Brand Ambassador ครับผม OCEAN Life ไทยสมุทรประกันชีวิต สุดยอดจริงๆสุดมากครับ
ครับผมตื่นเต้นมากครับ
เมื่อกี้ก็คือเพลงใหม่ของเราด้วย
เมื่อกี้เป็นเพลงใหม่ครับรักคือพลังของชีวิตครับ
รักคือพลังของชีวิตนะฮะเฮ้ยน้องโอชิน้องโอชิเอาปรบมือให้น้องโอชิหน่อย
ใช่ แล้วขึ้นบันไดแบบถอยหลังขึ้นด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิเรานี่จะโชว์พลังสเต็ปของเราไปมากกว่านี้ไม่ได้นะทักทายแฟนๆหน่อยได้ไหมโอชิ
ได้เลยได้เลย สวัสดีค่ะ อาชีขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะกับพี่ๆนนท์แบรนด์ทุกๆท่านอาชีอาชี
โอ้ยโอชิเอ็นดู
ดูว่า
ขอบคุณนะครับโอชินะฮะนี่คือแบรนด์มาสคอตของ Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิตนะครับลูกเก่งมากเลยลูกโอชิ โอชิคุณสามารถถอยหลังขึ้นบันไดได้จริงๆ
เป็นอะไรที่ลุ้นที่สุดมากกว่าจังหวะเปิดตัวเมื่อกี้ละ
นั่นสิฮะ
ผมลุ้นเขาขึ้นบันไดมาก
โอ้โหเป็นไปได้ทุกเรื่องจริงๆนะฮะขอบคุณมากนะครับโอชิครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
มาร่วมนะทักทายต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวเราใช่ไหมพี่นนท์ธนนท์ใช่ไหม
ใช่แล้วอาชีอาชี
นะฮะเพราะฉะนั้นมาที่พี่นนท์ธนนท์กันต่อดีกว่านะครับ
ครับผม
ทักทายหน่อยวันนี้โอ้โหนนท์แฟนมารอคุณตั้งแต่แบบก่อนห้างเปิดนะ
ครับ โอ้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมนนท์ ธนนท์นะครับสวัสดีที่ดู ผ่านไลฟ์อยู่ด้วยนะครับในทุกช่องทางของทาง Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิตนะครับ
ที่สุดจริงๆนะฮะ ที่สุดจริงๆ
จริงจังมากโอ้นี่ไปถึงชั้นนู้นเลยเหรอครับ
โอ้โหมาแล้วฮะ
สวัสดีนะครับนี่คือบัตรฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อแต่ดีใจดีใจได้เจอครับ
นานๆนานๆจะได้เจอกันแบบในที่แบบนี้นะ
ดีใจได้เจอ ครับผม
ฮะอ้าวเพราะฉะนั้นถามความรู้สึกก่อนดีกว่าครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิต
อ๋อสำหรับผมนะครับ ต้องบอกว่าดีใจมาก แล้วก็เป็นเกียรติมากๆ กับการได้มาร่วมทำงานกับ Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิต คือเราได้ยินชื่อมาอย่างยาวนานนะแล้วก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ยิ่งพอได้มาเจอแฟนๆก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นอีกวันที่เราได้มาสนุกด้วยกันได้มาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆด้วยกัน
จริง ๆ ครับ
ครับ
นนท์ก็ feel good แล้วนะฮะ happy แล้วนะฮะนนท์แฟนคุณรู้สึกดีไหมครับ
ครับ โอ้โหที่สุดจริง ๆ
นะ
จริงจังมาก
จริงจัง
ผมพยายามทำตัวให้ โตโตกว่าที่ควรจะเป็นครับใช่
โอ้ยเป็นแบบที่คุณเป็น
วันนี้ผู้ใหญ่เยอะมากผู้ใหญ่เยอะมาก
เป็นแบบที่คุณเป็นนั่นแหละดีที่สุดแล้ว
ไม่ผมไม่เห็นด้วยอย่างนั้นเลย แต่ผมโอเค happy กับการได้เป็นตัวเองโอเค
ดีงามครับผมมาไปกันต่อนะฮะอยากรู้ก่อนที่จะมาเป็น Brand Ambassador ของเรา เราทราบมาว่าจริงๆ นนท์ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับ Ocean Life ไทยสมุทรมาก่อนแล้ว
ใช่จริง ๆ จะเรียกว่าเกือบปีได้ก่อนหน้าที่เราจะมาร่วมงานด้วยกันในฐานะของ Brand Ambassador ก็ ก่อนอื่นต้องบอกขอบคุณทาง Ocean Life อีกทีหนึ่งที่เชื่อมั่นในตัวนนท์มากๆ แล้วก็
ครับ
ตัวนนท์เองก็เชื่อมั่นกับทาง Ocean Life หลังจากที่ได้ร่วมทำงานกันในปีที่แล้วก็คือได้รับเกียรตินะครับทาง Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิตเนี่ยเข้ามาเป็น Title Sponsor ในคอนเสิร์ตของนนท์นะครับนนท์ทัวร์
ครับ
EP 0.2 เล็กๆแต่ลึกซึ่ง เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของนนท์ที่ทัวร์4ภาค
ว้าว
แล้วเราก็ไปเล่นทั่วประเทศ แล้วก็มันหนาแน่นมันเต็มในทุกๆภาคที่เราไปเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็มี Ocean Life นี่แหละไปด้วยเขาก็เชื่อมั่นในการที่เราทำอะไรสักอย่างเพื่อคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นผมรู้สึกผมจัด EP 02 นี้ขึ้นมาด้วยความรัก แล้วก็ดีใจที่Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิตนะเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมรัก
โอ้โหนะฮะเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ CEO ของเราเป็นหญิงนะฮะคุณนิสราก็บอกว่าใช่เลยนะฮะว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นนะฮะคุณนนท์ชนนท์ของเรานะครับ
ครับ
แต่ว่าทิ้งคำถามไว้หนึ่งคำถามว่าแล้วนนท์ล่ะใส่ใจแล้วก็เลือกที่มาเป็น
ครับ
brand ambassador ของ Ocean Life ไทยสมุทรของเรา เพราะอะไร
ครับ เพราะอะไรเหรอครับ ผมว่าจริงๆคือการที่ Ocean Life ช่วยเรา ช่วยให้เราทำสิ่งที่เรารักได้อย่างเต็มที่ ผมว่า ถ้าใครได้ดูตัว TVC เมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามนุษย์เราก็เหมือนกับผู้เข้าประกวดรายการ AF นะครับ ซึ่ง <laughs> ทุกคนมีสิ่งที่รัก มีสิ่งที่อยากจะทำหรือแม้แต่มีคนที่รักที่อยากจะดูแล เพราะฉะนั้นการที่เราปิดความเสี่ยงด้วยประกันสุขภาพหรือว่าประกันโรคร้ายแรงต่างๆ ที่เราไม่รู้ว่าทุกวันนี้จะมีโรคอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงนั้นมันทำให้เรามั่นใจในทุกก้าวขณะของชีวิตในการทำสิ่งที่เราเชื่อมั่นหรือรักอยู่
คุณพูดได้ดีมากเลยครับ พิธีกรคือ speechless นะฮะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะฮะ
นะครับ แล้วครับ
ไม่ต้องเสริมอะไรทั้งสิ้นเลยฮะ โอ้โหพูดได้กับนี้สุดจริง
คุณกำลั
ๆ
งยอมผมเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ไหมมีแต่ความจริง
นะครับประมาณนั้นผมว่าจริงๆทุกคนก็คงอยากรู้สึกอย่างนั้นอยาก
ใช่
ใช้ชีวิตได้เต็มที่แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไร
เนาะมันก็มีการวางแผนแล้วเราก็ออกไปใช้ชีวิตของเรากันนะครับ เมื่อสักครู่ได้ดู TVC
ครับผม
คุณอยากอะไรก็ว่าไปนะฮะคุณอยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวเพื่อที่จะนั่งถามนนท์แฟมฮะคุณอยากมีชีวิตที่ยืนยาวเพื่อที่จะ
ดูนนท์เหรอครับ
ดูนนท์ต่อไป
ผมว่าผมไม่ไหวแล้วนะแบบ ถ้าถึงจุดที่แบบว่าวีลแชร์ขึ้นเวทีผมว่ามันน่าจะลำบากไป
เอาวิวแชร์มาเราก็วิวแชร์ไปไหม เห็นไหมล่ะเราดูแลระวังแผนแต่เนิ่นๆไง
ภาพมันดูเป็นคอนเซ็ปต์ charity มากเลยครับ แต่ดีครับน่ารักดีครับ
ผมเลยอยากจะถามคุณนิดนึงครับว่าเมื่อสักครู่นี้แหละคนก็ตอบและอยากจะอยู่ชีวิตยืนยาวไปเพื่อที่จะรู้ตอนจบของการ์ตูนอยากจะอยู่ชีวิตยืนยาวเพื่อจะเห็นกรุงเทพของเราแบบว่าลดโลกสักทีนึง
ครับผม ครับ
สำหรับนนท์ล่ะครับอยากจะอยู่ชีวิตยืนยาวเพื่อที่จะอะไร
อยากจะอะไรเหรอ ผมอยาก ทำสิ่งที่ผมเชื่อมั่นเพื่อคนที่ผมรัก
ว้าว คมขาด
ใช่ คือเหมือน ผมอาจจะ ถ้าถามแบบคนที่เขา เป็นนักร้องมากๆอะไรเงี้ยเขาจะแบบผมรักการร้องเพลงครับอะไรเงี้ย ซึ่งผมเคยคิดอย่างนั้นว่าผมรักการร้องเพลงแต่จริงมันพอมาเจอคนดูในฐานะของศิลปินจริงๆเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เรารักจริงๆคือการที่สิ่งที่เราทำอยู่มันมีคุณค่ากับคนสักกลุ่ม อย่างที่ผมจัดแฟนไซน์ไปก็มีหลายๆคนผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ด้วยชิ้นงานที่เราทำด้วยความตั้งใจซึ่งผมว่าตรงนั้นมันมีคุณค่ามากๆผมเลยรักสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้มากๆเพราะว่าผมมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากๆแล้วก็ทำให้ตัวผมรู้สึกว่าผม
ครับ
รักตัวเองได้เต็มที่มากขึ้นรักสุขภาพแล้วก็อยากอยู่ทำสิ่งที่ผมรักไปนานๆ
เพราะว่าความรักของคุณตอนนี้ คิดได้ครับคิดได้ครับ ก็พูดดีอีกแล้วอ่ะ
เราจะกรี๊ดกันทุกวันแล้วมันก็จะไม่เดินไปไหนเลยนะครับ ใช่
ความรักของคุณน่ะนอกจากความรักในการร้องเพลงแต่มันขยายไปถึงกลุ่มคนที่รักคุณด้วย
ขอบคุณมากครับ
เพราะฉะนั้นเข้ากับเรามากๆกับเรื่องราวที่เราพูดคุยกันอยู่วันนี้นะฮะรักคือพลังของชีวิตนี่คือสิ่งที่สำคัญมากอยากรู้ว่าคนที่คุณรักแบบนี้มีพลังขับเคลื่อน
ครับ